มุย มุยนี่นี่เอาจากแม่นี่แม่ มันมันมันไร้วี่แววที่จะได้เลยมากเลยนะ มาละสิบบาทเลยครับ คือจะหมุยเอาไปจุ่มน้ำหลินนี่ล่ะ
<laughs> ขากระเปลี่ยนอันใหม่ติล่ะ
นี่เอานี่ เมียนออกตัวนี้ ขาดเอาตัวมาขาดเนี่ย ว่างตัวนั้นว่างลงว่างลงพื้นเอาไปใกล้ๆตักมาแต่ไกลๆคุณลูก
นี่ได้แล้วตัวนึง
เอ้
นั่น
ย
ตักยังสี่เบิ้งมุยมุยแม่จะบอกเบิ้งนี่นี่นี่ โอ๊ย ลงไป ลอยไปน้ำมันนี่แหละลอยไปน้ำมันยังสี่นี่แล้วก็ตักขึ้นตักขึ้นโอ้ยมุย ขึ้น
มองได้จักตัวแล้ว
สอง
ไอ้หมอกได้สองโตล่ะ
ไม่เล่มยาวจับไป
นั่น
สาม
นี่
เอาหมอกได้หลายถูกตักเราใส่
มองได้อีกแล้วบ่
ซ่อนดากเลย
นี้เลย
แม่ซ่อนดากออก
อย่าอย่าเอานี่จุ่ม
เร็วๆลูกมุยเร็วๆ
<laughs>
ขาเรา เบื่อ
เบิดปังอ่ะ
มาบ่บ่หวังอ่ะได้สามตัวแล้ว
แน่แน่แน่เอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา มองได้มองได้สามตัวเลยเนี่ย
เท่เว้ย ปลามันแต่รอปลาเลยอยากใส่
ชวนขึ้น ชวนขึ้น ฮึบ
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้ <laughs>
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออนี่
โอ้ อุ้ยอย่าไปเห็นมันมันเป็นกระดาษไงลูก
สองนี่แล้วก็แล้วได้สองตัว
อ๋อ มองได้หาตัวแล้วนั่นมุ้ยได้จักตัว
แม่นี่มันบอกคือบอกสื่ออาหารให้ตายเลย
แม่ไม่รู้มันกินอาหารอะไร <laughs> เบิ่งตัวนี้มันนอน
แม่เนี่ยมันสื่อเด็ก ไอเลี้ย เขาเขามีเงิน แม่เนี่ยสื่อไปเลี้ยงบ่
บ่ได้ลูกแม่เลี้ยงเจ้าของก็บ่รอดเลี้ยงลูกก็ยังบ่รอดเลยตอนนี้ มุ้ย
เฮ้ย อ้วนจัง
หมู
อ้วน ที่ฟังหมู ที่ฟัง ไม่จัดการหรอก
ไม่ได้ลูก มันกัดด้วยบ่ บ่